5 สิ่งที่จิตไม่ควรยึดมั่นคืออะไร สิ่งที่จิตไม่ควรยึดมั่นมีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่จิตไม่ควรยึดมั่นมีอยู่5อย่าง คือขันธ์ห้าได้แก่ 1. รูป 2. เวทนา 3. สัญญา 4. สังขาร 5. วิญญาณ ขันธ์ห้านี้เป็นเพียงการรวมกันชั่วคราวของสภาวธรรม ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของของเรา แต่เพราะอวิชชา จิตจึงไปยึดมั่นว่านั่นคือเราหรือของเรา การปล่อยวางขันธ์ทั้งห้านี้ คือการวางภาระ วางตัวตน และถึงฝั่งแห่งนิพพาน ทำไมรูปขันธ์จึงไม่ควรยึดมั่นว่าเป็นเราหรือของเรา พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า รูปขันธ์คือร่างกายรูปนามภายนอก ดิน น้ำ ลม ไฟที่ประกอบเป็นกายนี้ ย่อมเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ จงดูร่างกายนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงว่า มันเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไป ไม่มีสิ่งใดคงทน แม้นเจ้าจะพยายามประคองมันไว้ ก็ไม่สามารถหยุดความแก่ ความเจ็บ หรือความตายได้ ยึดมั่นในรูปย่อมนำมาซึ่งทุกข์ เพราะสิ่งไม่เที่ยงไม่อาจให้สุขที่แท้จริง เวทนาขันธ์คือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ แล้วทำไมจึงไม่ควรยึดมั่น พระพุทธเจ้าตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาทั้งสุข ทุกข์ หรืออุเบกขา ล้วนเป็นของเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย มันมาแล้วมันไป เช่นเดียวกับเมฆบนท้องฟ้า หากบุคคลใดยึดมั่นในเวทนา เช่นยึดความสุขไว้ไม่ให้จากไป หรือผลักไสความทุกข์ ย่อมเกิดความดิ้นรน ลังเล กระวนกระวาย แต่ผู้เห็นเวทนาเป็นเพียงสภาพที่เกิดดับ ย่อมปล่อยวางได้ด้วยปัญญา สัญญาขันธ์หรือความจำได้หมายรู้ ทำไมจึงเป็นสิ่งที่ควรละความยึดมั่น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า สัญญาคือการจำได้หมายรู้ เช่นเห็นภาพแล้วจำว่า นั่นคือต้นไม้ จำเสียงแล้วรู้ว่า นั่นคือเสียงคน หรือจำอดีตไว้ว่า เคยสุขหรือเคยเจ็บ แต่สัญญานี้แปรปรวน มีความคลาดเคลื่อน ไม่มีความแน่นอน ผู้ที่ยึดมั่นในสัญญา ย่อมถูกความจำพาไปสู่ความยึดติดในอดีต ความแค้น ความเสียดาย ผู้มีปัญญาจะเห็นว่าสัญญาเป็นเพียงการทำงานของจิตหนึ่งอย่าง มิใช่ตัวเรา แล้วจิตก็จะคลายจากการจองจำในอดีต สังขารและวิญญาณเป็นขันธ์ที่ซับซ้อนมาก ทำไมพระองค์จึงสอนว่าไม่ควรยึดมั่น พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารคือความคิดปรุงแต่งทั้งปวงในจิต ความคิดดี ร้าย หรือเฉยๆทั้งหมด มันเหมือนลมพัด ย่อมพัดไปเรื่อยไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ยึดในความคิด ย่อมทุกข์กับความคิด ผู้เห็นความคิดเป็นเพียงสิ่งเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ย่อมหลุดพ้นจากการถูกความคิดครอบงำ วิญญาณคือการรับรู้ ความรู้สึกว่ามีเราที่เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส คิด แต่จริงๆแล้ว วิญญาณก็เกิดขึ้นชั่วคราวตามผัสสะ แล้วดับไปเช่นกัน ไม่อาจควบคุม ไม่อาจบังคับ ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา เมื่อใดที่จิตเห็นว่า แม้แต่การรับรู้ก็ไม่ใช่เรา เมื่อนั้นจะเริ่มเข้าใจอนัตตา และคลายจากความหลงยึดมั่นในตัวตนอย่างลึกซึ้ง ทำไมพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนว่าไม่ควรยึดมั่นในรูปขันธ์ ในพระไตรปิฎก พระพุทธองค์ตรัสชัดว่า รูปไม่ใช่ของเรา รูปไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะรูปขันธ์นี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา พระองค์ทรงอุปมาไว้ว่า รูปเปรียบเหมือนฟองน้ำ ใครเล่าจะสามารถจับต้องฟองน้ำให้มั่นได้ หากเรายึดมั่นในร่างกาย เช่นยึดมั่นในความสวย ความหล่อ ความแข็งแรง ความเป็นหนุ่มสาว สุดท้ายเราจะต้องทุกข์ เมื่อต้องพบกับความแก่ ความเจ็บ และความตาย ดังนั้น จิตที่หลงยึดมั่นในรูปขันธ์ ย่อมต้องทุกข์ เพราะมัวแต่วิ่งตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้มีปัญญาจึงควรพิจารณาให้เห็นตามความจริง แล้ววางความยึดมั่นนั้นลง เวทนาหรือความรู้สึกสุขทุกข์ เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นอย่างไร เวทนาคือความรู้สึกที่เกิดจากการกระทำของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ แบ่งออกเป็นสุขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา พระพุทธองค์ตรัสว่า เวทนาเป็นสิ่งที่แปรผันตามเหตุตามปัจจัย แม้นสุขก็ไม่เที่ยง ทุกข์ก็ไม่เที่ยง ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น เวลาทานของอร่อย ความรู้สึกอร่อยนั้นไม่ได้คงอยู่ตลอด แต่หายไปในไม่กี่นาที เมื่อหายไปเราอยากได้อีก จึงเกิดความอยากและดิ้นรนอีกครั้ง ยิ่งยึดมั่นในสุขเวทนา เราก็ยิ่งกลัวทุกขเวทนา และพยายามหนีจากมัน นี่แหละคือวงโคจรของสังสารวัฏ การไม่ยึดมั่นในเวทนาจึงเป็นการฝึกใจให้เห็นว่า สุขก็ชั่วคราว ทุกข์ก็ชั่วคราว แล้วจิตจะเป็นกลาง เห็นตามความเป็นจริง สัญญาหรือความจำได้หมายรู้ เป็นของไม่ควรยึดมั่นอย่างไร สัญญาคือความจำได้หมายรู้ เช่นจำว่า นี่คือพ่อแม่ นี่คือเงินทอง นี่คือศัตรู ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสว่า สัญญาเปรียบเหมือนมายา หลอกลวงให้หลงผิดได้ง่าย เพราะสัญญาเป็นสิ่งที่ขึ้นกับอดีต ความเคยชิน และอคติ เช่น บางคนจำว่าเขาเคยทำร้ายฉัน แล้วโกรธอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่เหตุการณ์นั้นผ่านไปนานแล้ว หากเรายังยึดมั่นในสัญญา เราจะติดอยู่กับความคิด ความจำ ความเห็นเดิมๆ ไม่สามารถเปิดใจรับสิ่งใหม่ หรือเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงได้เลย จิตที่หลุดจากการยึดมั่นในสัญญา จึงเป็นจิตที่เบิกบาน ปลอดภัย และเป็นอิสระจากอดีต สังขารหรือความคิดปรุงแต่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นอย่างไร สังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นในจิต เช่น ความคิด ความตั้งใจ ความอยาก ความเชื่อ ความคิดปรุงดีปรุงร้าย พระพุทธองค์ตรัสว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีสิ่งใดควรยึดมั่นว่าเป็นตัวตน เมื่อเรายึดในความคิด เช่น ฉันต้องเป็นคนดี ฉันต้องสำเร็จ ฉันต้องได้รับการยอมรับ หากไม่ได้อย่างนั้นจิตก็เกิดทุกข์ แม้แต่ความคิดธรรมะ หากยึดมั่นผิดก็กลายเป็นอุปทาน เช่น ยึดในรูปแบบ พิธีกรรม หรือตัวหนังสือ โดยไม่เข้าใจความหมายแท้จริง ดังนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมพึงเรียนรู้ที่จะเห็นความคิดปรุงแต่งแล้ววางมันลง วิญญาณหรือความรับรู้เป็นสิ่งที่ไม่ควรยึดมั่นอย่างไร วิญญาณคือความรู้ตัวของจิตเมื่อกระทบอารมณ์ เช่น การได้ยินเสียง การเห็นภาพ การรู้รส พระพุทธเจ้าตรัสว่าวิญญาณก็ไม่เที่ยง แปรเปลี่ยนตามอารมณ์ที่มากระทบ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ดูหนังเศร้าจิตก็เศร้า พอเปลี่ยนไปดูหนังตลกจิตก็หัวเราะ เมื่ออารมณ์เปลี่ยนวิญญาณก็เปลี่ยน ดังนั้น หากเรายึดว่าสิ่งที่รู้ สิ่งที่เห็น สิ่งที่รู้สึก คือตัวเรานั้นย่อมนำทุกข์ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่แน่นอนเลย การปล่อยวางวิญญาณ ไม่ใช่การปฏิเสธการรับรู้ แต่คือการไม่เข้าไปยึดถือมันว่านี่คือตัวเรา หากขันธ์ทั้งห้าไม่ควรยึดมั่นแล้วเราควรมีความสัมพันธ์กับขันธ์ห้าอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ขันธ์ทั้งห้านั้นเป็นเพียงสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่ต้องตัดขาดขันธ์ห้า แต่ควรเข้าใจว่าขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา และไม่ควรยึดถือเป็นตัวตน พระองค์เปรียบขันธ์ห้าเหมือนฟืนที่ถูกเผา ให้ความร้อนอยู่ครู่หนึ่งแล้วดับไป หน้าที่ของเราคือใช้ขันธ์ห้าให้เป็นประโยชน์ เช่น ใช้กายนี้เพื่อทำความดี ใช้เวทนาเพื่อรู้ทุกข์ ใช้สัญญาเพื่อพิจารณาสิ่งที่เป็นไตรลักษณ์ เมื่อตระหนักว่าขันธ์เป็นเพียงเครื่องมือ ไม่ใช่ตัวเรา เราจะไม่หลงยึดในความทุกข์หรือสุขของขันธ์นั้นอีก ถ้าไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้าเลย ชีวิตจะยังมีความหมายหรือไม่ พระองค์มิได้สอนให้ละเลยขันธ์ห้า แต่ให้เรียนรู้และใช้ขันธ์ห้าในการเดินทางสู่การพ้นทุกข์ ชีวิตที่ปราศจากการยึดมั่น ไม่ได้ไร้ความหมาย ตรงกันข้าม กลับเต็มไปด้วยปัญญาและเมตตา ในคัมภีร์อริยปัญจันคสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดไม่ยึดมั่นในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ผู้นั้นย่อมไม่มีภาระ ไม่มีเครื่องร้อยรัด ย่อมอยู่เหนือทุกข์โดยแท้ จิตที่ไม่ยึดมั่นจะสามารถมีเมตตาได้โดยไม่มีเงื่อนไข สามารถทำความดีโดยไม่ต้องการผลตอบแทน นั่นคือชีวิตที่สงบอย่างแท้จริง ยึดขันธ์ห้าเพราะหลงคิดว่าเป็นเรา แก้ไขได้อย่างไร อุปทานแปลว่าการยึดมั่นถือมั่น พระองค์สอนให้พิจารณาขันธ์ห้าด้วยปัญญา คือเห็นตามความเป็นจริงว่ารูปเป็นของไม่เที่ยง เวทนาเกิดแล้วดับ สัญญาเปลี่ยนแปลง สังขารปรุงแต่ง วิญญาณไม่คงที่ การเห็นเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรียกว่าวิปัสสนาญาณ เมื่อจิตเห็นชัดด้วยตนเองว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา ความยึดมั่นก็คลายลง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นด้วยปัญญาว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ย่อมเบื่อหน่าย คลายกำหนัดและหลุดพ้น ทำไมคนทั่วไปจึงอยากที่จะปล่อยขันธ์ห้า แม้จะรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เพราะอวิชชายังครอบงำจิตอยู่ แม้จะรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง แต่เป็นเพียงความรู้ระดับความคิด ยังไม่ใช่ความรู้แจ้งจากการเกิดจริงด้วยจิต อวิชชาทำให้เรามองขันธ์ว่าเป็นสุข เป็นเรา เป็นของน่าเอาไว้ เมื่อไม่ได้เจริญสติ เจริญปัญญา จิตก็กลับไปยึดอีกครั้ง พระองค์จึงเน้นการเจริญสติปัฏฐาน และอริยมรรคมีองค์8 ให้จิตมีแรงพอที่จะรู้เห็นตามจริง และตัดความหลงได้อย่างมั่นคง ถ้าไม่ยึดขันธ์ห้าเลยจะกลายเป็นคนเฉยชาไม่รู้จักรัก ไม่รู้จักเสียใจหรือไม่ ไม่ใช่เลย พระพุทธองค์เป็นผู้ตื่นแล้ว ยิ่งไม่ยึด ยิ่งมีเมตตา ไม่ใช่เพราะหวังผลตอบแทน แต่เพราะเห็นทุกชีวิตว่ามีทุกข์เหมือนกัน การไม่ยึดมั่นในขันธ์ห้า ไม่ใช่ความเฉยชาอย่างเย็นชา แต่เป็นการวางใจอย่างมีปัญญา พระองค์ทรงร้องไห้ตอนสูญเสียพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ แต่ทรงรู้เท่าทันว่าธรรมดาของสังขารย่อมเป็นอย่างนั้น นี่คือหัวใจของเมตตาโดยไม่มีอุปทาน ซึ่งลึกซึ้งกว่าความรักที่อิงการครอบครอง ทำไมจิตจึงไม่ควรยึดมั่นในวิญญาณว่าเป็นตัวตน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าวิญญาณย่อมเกิดดับตามเหตุปัจจัย เกิดเพราะมีสิ่งมากระทบ มีผัสสะจึงมีวิญญาณ หากไม่มีตาให้เห็นรูป ไม่มีหูไปได้ยินเสียง ไม่มีการรับรู้ เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนไป วิญญาณก็เปลี่ยนไป แล้วเราจะยึดได้อย่างไรว่านี่คือตัวเรา เราเป็นผู้รู้อันเที่ยงแท้ ทั้งที่ความรู้สึกของเราในเมื่อวานกับวันนี้ยังต่างกัน การยึดมั่นในวิญญาณ คือการหลงยึดในภาพลวง เป็นการสร้างตัวตนในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาว่าสิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และควบคุมไม่ได้ สิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่น การยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นอุปสรรคอย่างไรต่อการหลุดพ้น ขันธ์ทั้งห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ พระพุทธองค์ตรัสว่า ขันธ์ทั้งห้าเปรียบเสมือนของร้อน หากยังยึดอยู่ ก็เหมือนจับถ่านไฟไว้ด้วยมือเปล่า คนที่หลงในขันธ์ย่อมถูกเผาไหม้ด้วยตัณหา รู้สึกทุกข์เมื่อตาเห็นสิ่งไม่ชอบใจ รู้สึกหลงใหลเมื่อลิ้นได้รสอร่อย รู้สึกกลัวเมื่อตัวตนถูกรุกราน การละการยึดมั่นในขันธ์คือการละความยึดตน เมื่อไม่มีตัวเราที่ต้องปกป้อง ก็ไม่มีสิ่งของเราที่ต้องครอบครอง ทางแห่งความสงบจึงเปิดขึ้นทันที การไม่ยึดมั่นในสิ่งใดเลย แปลว่าต้องปล่อยวางทุกสิ่งจนไม่มีความผูกพันหรือไม่ ไม่ใช่เช่นนั้น การไม่ยึดมั่นมิใช่การทอดทิ้ง แต่เป็นการรู้ชัดว่าสิ่งใดเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เป็นการดำรงอยู่ด้วยปัญญา มิใช่ด้วยความหลง พระพุทธเจ้าทรงเปรียบว่า ผู้ไม่ยึดมั่นเหมือนบุคคลที่เดินข้ามแม่น้ำโดยเรือ เขาใช้เรือเพื่อพ้นฝั่ง แต่ไม่แบกเรือไปบนบ่าเมื่อถึงฝั่งแล้ว ไม่ยึดมั่น หมายถึงทำหน้าที่ในโลกอย่างรู้เท่าทัน มีเมตตาโดยไม่หลงติด มีความเพียรโดยไม่หลงยึดผล จิตที่มีอิสระเช่นนี้ จึงเบาสบาย ไม่แบกภาระของความหลงผิด จิตที่ไม่ยึดมั่นนั้นเป็นอย่างไร จิตที่ไม่ยึดมั่น เปรียบเสมือนน้ำใสที่ไม่ขุ่นด้วยอารมณ์ ไม่ถูกกวนด้วยโลภะ โทสะ หรือโมหะ เมื่อโลกมีสุขหรือทุกข์ จิตนั้นยังตั้งมั่นอยู่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ไม่ยึดมั่นย่อมไม่หวั่นไหว ทั้งต่อคำชมและคำตำหนิ ย่อมไม่ยินดีเมื่อมีลาภ และไม่ท้อถอยเมื่อเสียลาภ เพราะเขารู้ว่าทุกสิ่งล้วนเป็นของชั่วคราว เมื่อจิตเป็นอิสระจากความยึดมั่นแล้ว ทางแห่งนิพพานก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าจิตปล่อยวางได้หมดแล้ว จะดำรงอยู่ในโลกนี้อย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้หลุดพ้นย่อมยังดำรงอยู่ได้ ด้วยเมตตาและปัญญา แม้นจะไม่ยึดในรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่ก็ยังทำหน้าที่ของตนอย่างรู้เท่าทัน เขาจะเป็นบัณฑิตในหมู่คนหลง เปรียบเหมือนดอกบัวที่โผล่พ้นโคลนแต่ไม่เปื้อนโคลน ยังมีชีวิต ยังพูด ยังยิ้ม แต่ไม่หลงไปกับกระแสโลก จิตนั้นแม้มีร่างกายอยู่ ก็ไม่ถูกความกลัว ความโลภ หรือความโกรธครอบงำ เพราะเขาได้พ้นแล้วจากพันธนาการแห่งอัตตาและตัณหา สรุปธรรม ปล่อยวางไม่ใช่ทอดทิ้ง แต่คืออิสระที่แท้จริง 5 อย่างที่จิตไม่ควรยึดมั่น ได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เพราะทั้งหมดนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และควบคุมไม่ได้ การที่เรายึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ ก็เหมือนจับเงาไว้เหนื่อยเปล่า แต่ไม่เคยได้สิ่งแท้จริง พระพุทธองค์สอนให้เรารู้สิ่งเหล่านี้โดยไม่หลง ให้เราใช้สิ่งเหล่านี้โดยไม่ยึด ผู้ที่ปล่อยวางได้ จิตจะไม่ไหลไปตามความโลภ ไม่หวั่นไหวด้วยความโกรธ ไม่จมอยู่ในความหลง จะสามารถอยู่ในโลกได้อย่างเบาใจ และก้าวพ้นโลกไปได้ในที่สุด หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ